สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับ Just Fan Minute อีกแล้วนะคะ
เย้
วันนี้เรามากับวงที่มีคน request มาสักพักใหญ่ๆแล้ว
อืมอย่างนี้นี่เอง
ตั้งแต่ประมาณคลิปแรกๆเลยมั้งเนี่ย
ใช่
ใช่ พอเขา comeback เราก็เลยต้องทำซะหน่อยนะ
อยากรู้จักด้วยอืม
จริงๆเราเคยฟังเพลงของวงนี้มาบ้างเหมือนกันนะ
อืม
รู้สึกว่าแบบ เน้น vocal มากเลย ฟังหลายเพลงแหละ แต่ว่าไม่เคยดู เอ็ม วี มาก่อนเหมือนกัน
อ่า
วงนี้ก็คือ ONEUS นะคะ ที่เราจะมาทำ react กันในวันนี้เนาะ
อืม
เขาก็ได้ออกเพลงใหม่มาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้อืม
อื
เพลงใหม่ชื่อว่า
ม ผู้ชอบ
bbusyeo เราไม่แน่ใจว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่า มันเป็นภาษาเกาหลี เอาเป็นว่าเราจะคิดว่าเราออกเสียงถูกกันแล้วกัน โอเคค่ะ งั้นก็ไปดูกันเลยเนาะ ไป ใส่แว่นดี
อุ้ยละมุนมากเลยภาพ
ฉันเห็นฉลามอีเจอยู่ข้างหลังอะ น่ารักจังเลยอะ
ก็คือ
ห้องน้ำ คืออะไรอะ
ความเข้าใจ
มันคือ
มันดูวงตลก คนตลกอะ
จะโคตรเลย สงสาร
เดี๋ยวนะ เฮ้ยชอบ
มีข้างหลังอะมีลูกตุ้มอะ เป็นไร อ้าว
ฉันชอบฉากเซตนี้
ทำไมน่ารักอย่างเลย ไม่มีทำลายข้าวของ
มาทำอะไร
อะไรอะ
ทำลายข้าวของว่ะ
ถ้าจบ ได้ใจมากเลย
โอ้
ตีเข่าเลยอะ
เฮ้ยมันเป็นแบบ feel สะใจอะ
เออ
เวลาของถูกทำลายทิ้งอะแกเลยนะ
เป็น
จริงจริง
เอ๊ะ เพลงนี้เกี่ยวกับอะไร
อืม
ฉากที่ฉันประทับใจที่สุดคือ ฉากทุบชักโครก
อ๋อ ฉันชอบทุบทุบบนโต๊ะอะแล้วก็ยิ้ม
ทุบบนโต๊ะก็ประทับใจอยู่อะแต่ทุบชักโครกคือสงสารคนที่รอเข้าอะ
โอ้
มันเกี่ยวกับอะไรนะอยากรู้จังเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อแปลกันดีกว่าเนาะ
ใช่
โอเคค่ะเรากลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้ไปอ่านเนื้อมานะ มันก็ <laughs> ความหมายแบบว่าทำลายล้างมาก
อืม
เหมือน ผู้ชายคนหนึ่งที่ แบบว่าถูกจู่โจมด้วยความรักอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่ใช่
ก็จะมีพูดถึงช่องอ่ะแล้วก็จะมีท่อนที่แบบ เป็นประโยคพูดอะที่ว่าแบบเออยิ้มแล้วนี่อะไรประมาณนั้นอะ
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเหมือน โดนคิว
สติ
damage อะไรอย่างนี้นะ
ไหลล่อง ก็เหมือนแบบคุณมาทำทำลายหัวใจฉันสิอะไรอย่างงี้
อะไรประมาณนั้นนะ
แล้วมันจะมีประโยคเนี้ยแบบคุณสวยมากอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบ
คนที่สูงส่งคนนั้นคือใครกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะคว้าไว้แบบไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือไปอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักดี
ใช่นะชอบประโยคที่แบบปวดท้องอ่ะ
เออ ใช่ไหมต้องต้องขนาดไหนวะโดน damage จนปวดท้องเนี่ย
โอ้จริงจริง อืม
เออแล้วมันก็จะมีท่อนหนึ่งที่เป็นแบบว่าเหมือนเสียงตะโกนอะ
จื้อดื้อจื้อดื้อจื้อดื้อ
อะไรนะ บริษัทเวทีโลกวันนั้น
ก็ที่นี้แล้วเป็นสกิมา
แกฉันนึกถึง step อะ step บอกว่าเป็น trainee อยู่ในบริษัทเดบิวต์ขึ้นเวทีแล้วก็ดังระดับโลกก็คือ ONEUS อะไรประมาณนี้
global อ่า
ชอบชอบ
อืม
เจ๋งดีนะ
ใช่ใช่
พวกฉากทำลายข้าวของใน เอ็ม วี ก็ ขาดงบดีชอบ
น่ารักน่ะ
มันจะมีลูกตุ้มอ่ะที่เป็นอยู่ข้างหลังฉากที่เป็นเหมือนเป็น performance นะ
อืม
แล้วก็จะมีหัวใจรูปหัวใจอยู่ข้างหลังกำแพงด้านหลังลูกตุ้ม
อืม
ก็คือเหมือนทำลายหัวใจอะไรประมาณนี้แหละ
เออ
เออ ก็สื่อออกมาได้แบบตรงๆเลย
อืม
เออน่ารักดีชอบ
ง่ายๆก็คือโดน damage
นั่นแหละ มีกิมมิกหลายฉากอะอย่างฉากที่แบบปวดท้องก็คือรอเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ทุบโถส้วม
ทุบประตูประตูพัง
ดู
เออมันน่ารักดีอ่ะมีความแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
จริงๆดูจาก เอ็ม วี ก่อนก่อนที่แบบเหมือนผ่านๆตามา
อืม
แบบแบบๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกคอนเซปต์จะไม่ได้มาสดใสขนาดเนี้ย
จริง
นะ
แล้วมันเป็นดนตรีแนวฟังอะที่แบบ
อืม
เสียงเป่าเสียงอะไรแบบเออดู mood ดีแล้ว
เออ ใช่นั่นแหละเพลงก็น่ารักสดใสดีอยู่ ค่อนข้างจะประทับใจการสื่อความหมายของ เอ็ม วี ตรงๆแบบนี้มากเลย
ใช่
<laughs> เราไม่ต้องตีความเยอะดีนะ
<laughs> จริงจริง
โอเคค่ะด้วยความที่มันออกมาหลายวันแล้วเนาะก็ ก็คงดูกันไปหมดแล้วแหละ ค่ะยังไงก็ขอบคุณคนที่แนะนำวงนี้มาให้เรา react ด้วยนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ channel เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย